ปรึกษา FC หนูรัตน์ปรึกษา FC ทำยังไงดีเจอครูไพบูลย์ทักมาจีบอยากเจอถามรับงานทานข้าวไหมเลยตอบนัดมาได้เรทค่าตัว 15,000 เจออีกฝ่ายต่อราคาบอกมีทิ้งงานไม่ค่อยมี ทำเอาแฟนๆและชาวโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเมื่อเน็ตไอดอลคนดังหนูรัตน์สุภัคชยาชาวคูเวียงเฮเลนได้ออกมาเผยภาพแชทที่มีผู้ชายคนหนึ่งทักมาจีบ โดยใช้ชื่อโปรไฟล์ Facebook ว่าไพบูลย์แสงเดือน พร้อมรูปครูไพบูลย์เจ้าของค่ายเพลงคนดังเจ้าตัวเลยขอให้ FC ช่วยดูโดยบอกว่าแฟนคลับทุกคนมีคนทักมาจีบค่ะช่วยดูหน่อยค่ะเป็นใครคะจีบจริงไหมคะช่วยตรวจสอบหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ โดยในแชทดังกล่าวครูไพบูลย์แสงเดือนได้แชทจีบหนูรัตน์แบบเดินหน้ารุกสุดๆชมว่าหน้าใหม่สวยมากอยากรู้จักมีแฟนหรือยังสะดวกไหมถ้าจะขอนัดเจอทานข้าวด้วยคิดเงินไหมรับงานทานข้าวก่อนที่ทางหนูรัตน์จะตอบกลับไปว่า เรทค่าตัว 15,000 บาทค่ะคือรับงานได้พี่อยู่ที่ไหนและบอกว่าสวยค่ะแต่เป็นโสดค่ะอีกฝ่ายเลยถามว่าพอจะจีบได้ไหมสะดวกวันไหนอยากทานอะไรหนูรัตน์เลยถามว่าแน่ใจไหม อยากเจอวันไหนนัดวันมาได้เลยกินอะไรก็ได้ รู้ราได้ค่ะ จากนั้นอีกฝ่ายก็บอกว่าผมไม่ค่อยมีเงินเลยครับช่วงนี้รับงานเป็นแฟนใหม่ครับอยากเจอจังเลยผมจริงใจครับอยากได้แฟนและขอลดราคาได้ไหมตอนนี้ภรรยาทิ้งครับงานไม่ค่อยมีหนูรัตน์ก็บอกว่าลดได้ค่ะแฟนพี่ทิ้งเหรอคะสู้ๆนะคะอย่าไปคิดมากขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทั้งนี้เมื่อไปตรวจสอบที่ Facebook ของครูไพบูลย์แสงเดือนก็พบว่าเจ้าตัวได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของหนูรัตน์พร้อมข้อความว่าผมรักคุณเป็นการยืนยันว่าคนทักไปคือตัวจริงเสียยงจริงก่อนที่ล่าสุด 7 มีนาคม 2567 หนูรัตน์จะขึ้นสเตตัสเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกว่าคนเมื่อวานนี้ทักมาอีกแล้วจะเจอตัวจริงดีไหมค่ะเขานัดเจอค่ะช่วยหนูรัตน์ดูหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆหลายคนเข้ามาแซวพร้อมเชียร์ว่าลองเจอกันดูคิดว่าเหมาะสมแต่ถ้าไม่ถูกใจค่อยคิดเงินไปให้เห็นกับตาอาจจะได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองบ้างก็เตือนว่าให้พาเพื่อนไปด้วยเขามาเกาะกระแสหรือเปล่าต้องดูดี ฮ่าฮ่า